ในดินแดนแห่งความเงียบสงบ ณ ชายป่าอันห่างไกล มีนักปราชญ์ท่านหนึ่ง นามว่าธรรมวิมุตติ ท่านใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังมานานหลายปี ผู้คนมากมายมองว่าท่านเหงาเปล่าเปลี่ยว แต่ธรรมวิมุตติกลับค้นพบความสุขสงบในความโดดเดี่ยว ท่านไม่เคยรู้สึกว่าความเหงาเป็นปัญหาเลยแม้แต่น้อย ทุกเช้าท่านจะตื่นขึ้นมาพร้อมแสงอรุณ นั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ เสียงธรรมชาติรอบตัวคือเพื่อนร่วมทางที่ซื่อสัตย์ เสียงนกร้อง เสียงลม พัดใบไม้ปลิวไหว เป็นดนตรีที่ไพเราะที่สุดสำหรับท่าน ธรรมวิมุตติใช้เวลาในความโดดเดี่ยวเพื่อพิจารณาธรรมะ ฝึกฝนจิตใจให้สงบนิ่งและบริสุทธิ์ ท่านได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นความงามในทุกสิ่งรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เล็กๆ ที่บานสะพรั่ง หินกรวดธรรมดาธรรมดา หรือแม้กระทั่งความเงียบงันที่โอบล้อมท่านอยู่ ท่านได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีผู้คนรายล้อม แต่มาจากภายในจิตใจของเราเอง ความโดดเดี่ยวทำให้ท่านมีโอกาสที่จะพูดคุยกับตนเองได้อย่างแท้จริง สำรวจความรู้สึก นึกคิด และความปรารถนาอันลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ ธรรมวิมุตติพบว่าการอยู่กับตนเองทำให้ท่านได้ยินเสียงหัวใจของตนเองชัดเจนขึ้น ปราศจากเสียงรบกวนจากโลกภายนอก ท่านได้ค้นพบว่าความเหงาหากมองด้วยปัญญาแล้ว คือประตูบานใหญ่ที่เปิดไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณอันงดงาม เมื่อจิตใจสงบและเบิกบานแล้ว ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่ท่ามกลางผู้คน ความสุขก็ยังคงอยู่กับท่านเสมอ เรื่องราวของธรรมวิมุตติสอนให้เราตระหนักว่า ความโดดเดี่ยวไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นโอกาสอันล้ำค่าที่เราจะใช้เพื่อพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งและเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น ความสงบที่แท้จริงเกิดขึ้นได้เมื่อเรายอมรับและโอบกอดความโดดเดี่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางชีวิตของเราทุกคน ความเหงาจึงไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะนำพาเราไปสู่ปัญญาและความเข้าใจในธรรมะที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวัน